ว้าว จบอันดับ 2 นะครับทุกคนจากคลิปที่แล้วนะฮะที่ปั่น spin ไปไม่ค่อยเกลือเลยนะครับผมก็สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม CoinMaster เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาทำภารกิจ โอ้ เห็นไหมครับทุกคนได้ 500ครับจบที่2อะครับทุกคน <laughs> โอเควันนี้มาดูนะครับผมบอกว่าน้องๆบอกว่าน้องมงคลบอกว่าพี่ทำภารกิจไวกิ้งให้ดูหน่อยครับ ได้ครับผม ภารกิจไวกิ้งนะครับทุกคนวันนี้ก็มีอยู่ประมาณเกือบ 30,000 ล้านนะทุกคน มาดูกันว่าภารกิจแบบ ไวกิ้งอะครับ 30,000 ล้านอะ จะได้หรือเปล่านะทุกคนนะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปขอ ไปลุ้นโบนัสรายวันก่อนเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมไม่ยาวมากนะก็มา <coughs> เขาเรียกว่าอะไรเล่นแบบว่าไวกิ้งอย่างเดียวเลยนะทุกคน ดูนะครับมีน้องๆส่งการ์ดมาอีกแล้ว ก็มาเล่นแบบไวกิ้งอย่างเดียวเลยนะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นขอไปปั่น spin ก่อนนะครับ spin รายวัน ปึ๊บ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 วัดดวงวัดดวง600 600 600 600M มา ดูนะครับว่า 3,000 เท่าไหร่วะ 30,000 ล้านนะครับจะผ่านหรือเปล่านะไวกิ้งเพราะว่าน้องนี่ไอ้มงคลนะบอกพี่ผมมีอยู่ประมาณ 200,000 300,000 ล้านยังไม่ผ่านเลยครับคือแบบ ได้ผ่านแล้วแต่ว่าได้น้อยมากครับได้แค่10,000 spin นะทุกคน โอเคมา เฮ้ยมันมีลุ้นการโจ๊กว่ะทุกคนต้องเล่นแล้วล่ะเดี๋ยว พี่ต้องใช้น้องเดี๋ยวนะ ดูอ๋อต้องใช้น้องฟ็อกซี่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็น ภารกิจหมูนะทุกคนใช้น้องฟ็อกซี่ โอเคไปกันเลยนะครับนี่กล่องจะเต็มแล้วทุกคนดูดิ มา เอาให้ได้นะทุกคนเพราะว่า หีบมันจะเต็มแล้วเดี๋ยววันนี้เขาบอกว่าไม่ค่อยเกลือใช่ไหมพี่คูณไป20แล้วกันทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ กล่องนี้เต็มก็ได้แบบว่าต่อชีวิตไปอีกนะ 2.2K ครับทุกคน ไป let's go let's go let's หมูมาอีกแล้ว3ด้วยครับทุกคนโหย อยากเอาอ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเกลือนะทุกคนแล้วแบบฟ็อกซี่เห็นไหม ฟ็อกซี่ได้ใช้เลยครับทุกคน ขุดมา ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ได้เยอะอยู่นะทุกคนเนี่ย ได้ เท่าไหร่เลยอุ้ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10พันล้านนะทุกคนโอ้โห ได้มา1,000 ล้านว่ะทุกคนมา มีเงินละมีเงิน30,000 ล้านแล้วทุกคนลองไปเล่นไวกิ้งดูนะทุกคนนะ อุ้ยโหการ์ดโจ๊ก เฮ้ยเดี๋ยวนะ การ์ดโจ๊ก ไม่ได้เลยทุกคน หลอดเต็มหลอดยังไม่เต็ม ไปครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่เต็มอีก มาอยู่มาอยู่ ไม่เกลือนะทุกคนเล่นได้อยู่ทุกคน เต็มดิครับหลอดโอ้โห 2.2 นะครับผมได้กล่องด้วย แจ๋วเลยโอ้ยได้มา 2.2 สปินนะทุกคน เฮ้ยไม่เกลือเท่าไหร่นะทุกคนโอเคเลยนะวันนี้ เล่นได้เลยเล่นได้เลยนะ มาทุกคนไปคูณหนักๆเลย คูณ100ครับทุกคนไป let's go ได้โล่มาแล้วทุกคนเฮ้ย ขอนคูณ100ครับทุกคน ขอหมู ขอนมาก็ยังดีวะ นึกว่าจะเกลือนะทุกคน เฮ้ยบ้านของทวีวัฒน์เอ้าโทษทีครับผม พี่กดมือไวไปหน่อยนะโทษทีนะทุกคนนะ SC มา อยู่อันดับ4มีสปินเล่นแล้วอ่ะทุกคนดูดิ มีตังค์เท่าไหร่วะ30,000 ล้าน โอ้กล่องเด้งรัวๆ ปึ้งปึ้งปึ้งโอเค ขอ100สักครั้งสิ โอ้โหเกลือว่ะทุกคนมาไม่เอาละ คูณเยอะไม่ดีนะทุกคนคูณ40พอ40คูณ40คูณ40ก็พอแล้วครึ่งหนึ่งนะทุกคนแบบไม่ต้องสุด สูตรพี่คือไม่ต้องสุดนะครึ่งหนึ่งของแบบ สมมติมันคูณได้100แล้วก็คูณแค่50 40พอ มา อือ หือ อือหือหมูมาว่ะ หลอดนี้ได้ 8.5B อะทุกคนโคตรเยอะ โอ้โหคอนมาอีกแล้วทุกคน เฮ้ยไม่เกลือเท่าไหร่นะเนี่ยเฮ้ยบ้านของนภัสเฮ้ ตีบ้านนภัสด้วยเหรอวะ เฮ้ยเขาบอกว่าให้ตีบ้านของอะไรนะ ตีบ้านมงคลเหรอมงคลบอกผมสร้างบ้านไม่เสร็จนะทุกคน สร้างบ้านไม่เสร็จนะพี่ไม่ตีหรอกนะทุกคนสงสาร สร้างบ้านไม่เสร็จนะแบบบ้านของมงคลนี่น่าจะแพงอ่ะเป็นหลายหมื่นล้าน หลังหนึ่งก็คงเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นล้าน บางคนบอกตีเลยพี่ไม่เป็นไรครับพี่ไม่ตีหรอกครับ สงสารก็พี่ก็เคยแบบเป็นนะ ที่แบบสร้างบ้านไม่รอดก็แบบ ไม่อยากให้ FC ตีเพราะว่าอะไร ไม่อยากเก็บตังค์ใหม่อะครับสร้างบ้านนะทุกคน ไปครับผม มามีตังค์อยู่ 30,000 ล้านแล้วทุกคนเดี๋ยวหลอดแบบหลอดต่อไปนะหลอดนี้หลอด500นี้ยังง่ายๆอยู่นะทุกคน เอาหลอดสักหลอด10,000 ล้านไอ้หลอดสักพันขึ้นเนี่ยพอเราก็จะพอละ หลอดเยอะๆไม่ไหวนะทุกคน หลอดแค่นี้ก็เริ่มเกลือแล้วเห็นไหม หลอด500ไปครับผม ปึ้ง โอ้โหค้อนมาอีกแล้วทุกคน โอ้โหถ้าน้องไทเกอร์มานี่คงดีนะเฮ้ยบ้านของใครเนาะ พอเราเอาหมูพอเราเอาฟ็อกซี่มาค้อนก็มาดีดี มา ขึ้นมันอยู่อันดับที่อะไรนะทุกคน อยู่อันดับ4หมูมาหน่อยนะ ขอสักหลอด2หลอดนะก็จะพอแล้วทุกคน ขอหลอดนี้ก็จะพอ หลอดพันกว่านะ ดูดิขนาดคูณ40เนี่ยยังเกลือ ขนาดนี้ หมูไม่มาเลย มาแล้ว ไป หลอดจะเต็มแล้วทุกคนอ้าวหมูมาอีกแล้วทุกคน เต็มปะวะเต็มแล้วทุกคนโอ้โห 8.5B จริงๆพี่มีเงินสร้างบ้านแล้วนะทุกคนเนี่ย เฮ้ยการ์ดโจ๊ก เฮ้ยหลอดนี้ได้การ์ดโจ๊กทุกคนมันล่อให้เราเล่นการ์ดโจ๊กอีกแล้ว มันล่อให้เราเล่นการ์ดโจ๊กอีกแล้วหลอด 3,000 ทุกคนเล่นดีปะ พี่ว่าไม่ดีกว่าวะ หลอด 2,700 แม่งเกลือแน่ๆมันจะล่อให้เราเล่นไง เราไปปั่นเราไปเล่นไอ้นี่ดีกว่าทุกคนเราไปเล่นไวกิ้งดีกว่าเนาะ ตามคำขอของ มีตังอยู่เกือบ 40,000 ล้านนะทุกคน ตามคำขอของมงคลนะครับพี่จัดให้เลยนะครับผม มีตังอยู่เกือบ 40,000 ล้านนะทุกคน เล่นภารกิจไวกิ้ง ไปครับผม อื้อหือมาทีแรกก็ได้ อะไร ได้ปะวะ เอาหลอดเต็ม โอ้โหแบบกดทีเดียวหลอดเต็มเลยทุกคน ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห เปิดมา การ์ดไม่มีการ์ดใหม่หรอก เฮ้ยมาถึงตาแรกก็ได้แบบกล่องเต็มเลยทุกคน เดิมพันสูงสุด พี่จะไม่เดิมพันสูงสุดนะพี่จะเอาสูงสุดแล้วก็กดลงมาที่1นะ กดไปสูงสุดแล้วก็ลงมาหนึ่งขั้นนะทุกคน ไม่ต้องสูงสุดนะ เพราะมันจะเวอร์เกินมันจะแบบ เปลืองเกินนะทุกคน อุ๊ยโอ้โหนึกว่าหมวกจะมา3ทุกคน อุ๊ยไม่นึกว่าได้เจ้าหญิง กล่องนี้ใช้แบบว่าไม่ได้ใช้โบนัสนะทุกคน กล่องนี้ใช้แบบธรรมดาเนี่ยข้าวหลามตัด ข้าวหลามตัด ปึ๊บปึ้ง มาเดี๋ยวพี่ว่าอุ๊ยได้โบนัสปะไม่มาว่ะ เจ้าหญิง3กล่องเต็มหรือเปล่าเต็มแล้วครับทุกคน โอ้โห เอางี้ดีกว่า พี่ว่ามันน่าจะนานนะทุกคนพี่จะกอไปเลยนะ กอจังหวะที่แบบว่ายังไม่ได้ของรางวัลนะทุกคนเนี่ยขึ้นมากล่องที่3ละ อ่ะพี่จะกดไปเลยนะครับเดิมพัน ไม่สูงสุดนะทุกคนเอาเท่าไหร่50 ล้าน40 ล้าน25 ล้านทุกคน <coughs> เฮ้ยพี่ว่าเดิมพันสูงๆไปเลย40 ล้านนะครับทุกคนโอเคพี่จะกอไปแล้วนะทุกคนแล้วก็มาดูกันตอนได้รางวัลตรงได้กล่องนะครับผม Let's go โอ้โห ก็มาเลยครับโบนัสโอ้โหคุณเยอะคุณเยอะคุณเยอะโอ้โหคูณ5กล่องเต็มปะวะ กล่องเต็มว่ะทุกคน แก้ว มา คุ้มอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่นะตอนนี้เงินเหลืออยู่39,000 ล้านเหมือนเดิม เงินยังไม่ลดนะทุกคนเงินยังไม่ลดยังอยู่เท่าเดิม โอเค ไปต่อนะครับผมกล่องต่อไปเฮ้ยเพิ่มเงินเดิมพันไป90 ล้าน50 ล้านพอทุกคน ไปครับผมไปต่อครับกดเดี๋ยวกดกอไปเลยนะครับยาวๆไปเลย let's go โอ้โหได้โบนัสทุกคนโอ้โห โอ้โหได้หมวก3อันน่ะทุกคน อุ้ยกล่องเต็มเลยครับ เฮ้ยวันนี้ไม่เกลือนะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ มีเงินจากมีเงิน39,000 ล้านมี40,000 ล้านแล้วทุกคนได้เงินมาเพิ่มอะครับ ไม่เกลือเลยนะขึ้นหลอดขึ้นกล่องที่อะไร1 2 3 4 5กล่องที่5นะคนกล่องที่6ก็จะได้การ์ดนะ ไปครับผม ปึ้ง ต่อไปเลยนะครับ let's go โอ้โห โบนัสอีกแล้วครับทุกคนโอ้ย กล่องเต็มหรือเปล่าเต็มแล้วครับทุกคนโอ้โห เอาว่ะวันนี้แบบไม่คืออะไรนะทุกคนได้อยู่นะ ตอนนี้ดูเงินเดี๋ยวดูเงินเงินยังอยู่เท่าเดิมนะครับไม่เงินไม่ได้ ลดเหลือนะ เงินยังอยู่เท่าเดิมนะทุกคนที่เสียไปก็ได้กลับคืนมา มาครับกล่องต่อไปนะครับกล่องนี้จะได้การ์ดทองนะทุกคน เพิ่มเงินเดิมพันไป250ล้านลดลงมาเหลือแค่125ล้านนะทุกคน let's go เฮ้ยมาถึงก็ได้โบนัสเลยครั้งแรกทุกคนโอ้โห ถึงรอบโบนัสโอ้โหคูณ3เลยน้อยไปหน่อยน้อยไปหน่อยน้อยไปหน่อยโอเค เดี๋ยวเพิ่มเงินไป ไปแค่นี้แหละครับ let's go โอ้โห โบนัสมาแล้วทุกคนโอ้โห คูณ5ว่ะทุกคนได้อยู่ได้อยู่กล่องเต็มแล้วครับ ได้การ์ดทองแล้วครับผมทุกคน ปึ๊บโอ้ยการ์ดใหม่ทุกคน สภาลับ เป็นเซตแตกหรือเปล่านะทุกคนนะดูนะ เซตแตกหรือเปล่า ไม่แตก โอเคมาไปกล่องต่อไปครับทุกคน จะไหวหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เงินยังลดไปไม่เยอะนะทุกคนตอนนี้เดิมพันได้สูงสุด400ล้านจะเดิมพันแค่250ล้านนะทุกคนโอเค let's go ครึ่งหนึ่งนะทุกคนไปครับผม มากล่องต่อไปครับผม กล่องนี้เดี๋ยวดูกล่องก่อนนะครับ กล่องที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 กล่องที่ 8 นะครับผม 90 มีทั้งหมด 10 กล่องนะครับผม ก็จะได้การ์ดนี้นะ ราชินีโพแดงนะครับทุกคน จะคุ้มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คูณสูงสุดได้เท่าไหร่ 700 700 โอ้โห แต่ว่าตอนนี้เรา 400 ล้านแล้วกันทุกคน ไป let's go เงินยังไม่ลดนะครับผม ไปกันต่อครับผม โอเค เงินเท่าเดิมอยู่เลย 38 ล้าน เอ้ย 30,000 ล้าน 38,000 ล้านนะครับ let's go อ้าวโบนัสมาแล้วเว้ยเฮ้ยโบนัสมาแล้วอุ้ยคูณ 20ครับทุกคนอุ้ยคูณ 20ทุกคนเต็มหลอดเลยหรือเปล่าเต็มหลอดเลยหรือเปล่า ขอแบบเต็มหลอดเลยนะขอแบบเต็มหลอดเลยนะเต็มเลยโอ้โห โอ้โหสุดยอดครับผมคูณ 20ครับทุกคนได้เท่าไหร่ โอ้ย 33,000 ล้าน 33,000 ล้านเหรอ 3,000 ล้านทุกคน ได้มา 3,000 ล้านอุ้ยกล่องแดงทุกคน แก้วเลยมา เหลืออีกกี่กล่องนะทุกคนเหลืออีกกล่องอันนี้กล่องที่ 9 นะครับทุกคน โอเคไปกันต่อครับผมทุกคนเดี๋ยวไปดูเงินเดิมพันก่อนนะครับเงินเดิมพันตอนนี้เดิมพันได้สูงสุด750 ล้านนะครับเดิมพันแค่400 ล้านเหมือนเดิมนะครับทุกคนไป โอ้โหเงินยังไม่ลดนะฮะเงินลดไปแค่ 4,000 ล้านเองทุกคนยังเหลือนะครับโอเคยังเล่นได้อยู่นะครับไปต่อครับผม โอ้กล่องที่9เต็มแล้วทุกคน เอาวะ ต่อไปก็กล่องสุดท้ายนะทุกคนนะ ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละวันนี้ต้องมาแล้วแหละทุกคน วันนี้เราต้องผ่านให้ได้นะภารกิจไวกิ้งนะครับทุกคน มา กล่องสุดท้ายทุกคน มาเดิมพันได้เท่าไหร่ทุกคนดูนะ เดิมพันได้ 2,000 ล้าน โอ้ เดิมพันกดทีละ 2,000 ล้านทุกคน โอ้เยอะไปปะโอ้ 3,700 ล้านกดทีเดียวนะทุกคน เยอะไปทุกคนขอลด 3,700 2,500 2,000 ล้าน1,200 ล้าน อ่ะ750 ล้านทุกคนไป let's go ค่อยๆไปนะทุกคนค่อยๆไป กล่องนี้ต้องได้โบนัสเท่านั้นนะครับทุกคนโอเคไปครับผมต่อไปเลย เฮ้ยโบนัสมาว่ะทุกคนขอคูณเยอะๆขอคูณเยอะๆคูณ5โอ้โหน้อยไป น่าจะไม่เต็มหลอดนะทุกคนไปกันต่อครับผมไป โบนัสมาเรื่อยๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวถ้าโบนัสมาอย่างนี้เราสูตรเราคือต้องลด เงินเดิมพันลงนะครับ ลดเหลือต่ำสุดนะครับแล้วก็ไปสปินไปสัก20ตานะทุกคน ลดเงินเดิมพันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเงินจะหมดเอานะทุกคนต้องลดเงินเดิมพันนะฮะ โบนัสรอบมันยังไม่มานะทุกคนเราต้องลดเงินเดิมพันแล้วก็เล่นกันต่อนะครับผมโอเคไป let's go เฮ้ยโบนัสมาว่ะโอ้โหทุกคนแต่ว่าเราแบบน้อยไปเนาะ ขอคุณเยอะๆแล้วกันโอ้โหแรงหลัง น้อยมากทุกคน คือพี่เดิมพันแค่90อ่ะทุกคนเดี๋ยวรออีกรอบนึงแล้วกันนะทุกคนเราเทสเฉยๆนะ รอสักประมาณ10 15รอบแล้วกันอ่ะ ดูนะครับว่าจะ โบนัสจะออกไหมเราค่อยเพิ่มเงินเดิมพันนะครับไปครับผม let's go โอ้โหทุกคนโบนัสมาอีกแล้วว่ะ โอ้โหแต่ว่าเราเดิมพันน้อยอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับผมไปอีก10รอบแล้วทุกคน แล้วค่อยเพิ่มเงินเดิมพันนะครับไปครับผม คนเดี๋ยวพี่เพิ่มเงินเดิมพันนะครับผมเป็น1,000 ล้านเลยนะครับผม1,200 ล้านนะครับผมตอนนี้เงินเหลืออยู่26,000 ล้านนะทุกคน จากมี40,000 ล้านนะ ลดลงมาประมาณ10,000 กว่าล้านนะทุกคนโอเคเดี๋ยวรอบนี้โบนัสอาจจะมานะครับทุกคนเพราะว่า พี่ต้องทำการ เพิ่มเงินเดิมพันไปนะครับเพื่อจะได้เงินโบนัสที่สูงขึ้นนะครับผมโอเค let's go ไปครับผม รอบละ1,000 ล้าน 1,200 ล้าน อุ้ย โบนัส แจ๋วทุกคน โอ้ยขอคูณเยอะ คูณ5โอ้โห ได้มาโห หลอดมันขึ้นมานิดเดียวเอง หลอดขึ้นมาน้อยมาก โอเคเดี๋ยวพี่จะลดสปิน <coughs> ลดเงินเดิมพันนะทุกคน เหลือแค่200 ล้านพอ แบบว่า หลอดสุดท้ายนี่โคตรเกลือ หลอดสุดท้ายนี่โคตรเกลือทุกคนเหลือ90 ล้านพอ เพื่อให้รอรอบโบนัสมานะทุกคน ไปยาวๆ เฮ้ยโบนัสโอ้โห โบนัสมาแต่แบบได้คูณได้เดิมพันน้อยมาก โอ้ไป อ้าวโบนัสมาอีกแล้ว แต่แบบว่า ได้น้อยมาก ก็โอเคไปต่อครับผม โบนัสมาว่ะขอคูณเยอะๆคูณ5อีกแล้วโอ้ ได้น้อยมาก เดี๋ยวลด เงินเดิมพันก่อนนะครับ ไปครับผม คูณ5น้อยเกิน โบนัสมาอีกแล้ว คูณ50คูณ3โอเคไปต่อ
No, what are you doing? What are you doing? No, no, what are you doing? What are you doing?
โบนัสมาอีกแล้ว
Stop! No! Oh God! Fuck! Fuck! Fuck!
คูณ3แย่แล้วทุกคนแบตพี่หมดนะครับผมแล้วก็พี่เปิดเกมมาก็ภารกิจจบไปแล้วนะฮะก็ไม่สามารถ จบหลอดได้นะฮะเหลือครึ่งหลอดเองนะเสียดายมากๆนะครับผมไปแล้วครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยเสียดายมากเลยอยากจะร้องไห้